รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงคธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือ พระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตร และพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
ช่วง เจริญธรรมสัมมาปฏิบัติ โดยพระเทพวิมลญาณ ถาวรจิตถาวโร วัดปทุมวนาราม ราชวรวิหาร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคารมุตตมันติ อิมัสสะธัมมปริยายัสสะอัตโทสาทายสมันเตหิ สักกจังธัมโมโสตโบ ติ ก่อนอื่นต้องขออนุโมทนาสาธุการกับท่านผู้รับชมรับฟัง รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจ รายการเส้นทางสายธรรมอย่างต่อเนื่องและผูกพัน นับเป็นบุญนับเป็นกุศลนับเป็นความดีของเราทุกท่านทุกคน ที่มีส่วนเสริมส่งความดีงามแห่งกันและกัน ด้วยเครื่องหมายแห่งความดีที่เราผูกกันไว้ เป็นภาระที่ต้องต่อและก็ต้องเสริม กันอย่างไม่หยุดไม่หย่อน เพราะพระพุทธเจ้าของเราตรัสไว้ในเรื่อง นิมิตตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตา ปูชาจาปูชนียานังเอตมังคารมุตตมัง ได้เครื่องหมายของความดีนั้น เราทั้งหลายทราบดี โอกาสพอมีจังหวะพอให้ ก็จงมาระลึกรู้บูชา ซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นบุญกุศลพิเศษของเราเฉพาะตน ถือวาระผูกพันใดๆที่ตั้งกันไว้ กรณีที่มีงาน 3-6 ธันวาของทุกปี เป็นประเพณีที่เทิดไว้ยกไว้บูชาไว้ ซึ่งความดีงามแห่ง ผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง และเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในวาระโอกาส ธันวาของทุกปี เราถึงเชิญชวนกันว่า เราไปร่วมฟังธรรมปฏิบัติธรรม บวชเนคขมะหรือตามอัธยาศัย ศีลห้าศีลแปดก็เป็นบุญเป็นกุศล ตามกำลังบารมีของเราแต่ละคน มากก็เป็นบุญน้อยก็เป็นกุศล ขอให้เป็นโอกาสได้มีส่วนร่วมกตัญญูกตเวทิตา ต่อผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย เป็นที่สุดศาลาพระราชทานหลังนี้นั้น ด้วยราชบารมีจึงทำให้เรา สาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้มีโอกาสฟังธรรมปฏิบัติธรรม ได้365 วัน เพราะมีหลักประกันไว้ เป็นส่วนหนึ่งแห่งวัดปทุมวนาราม ต่อติดกับที่ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ 7 ไร่ 3 งาน 40 ตารางวา เปิดโอกาสให้หมู่มาได้บวชเนคขมะกัน ถวายเป็นพระราชกุศล ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา เป็นที่สุดแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตา ที่เราควรได้มีโอกาสได้แสดงออก บอกว่าเราทำดีอยู่แล้ว เรามาเติมดีเรามาเสริมดี เรามาเพิ่มดี โดยการถือบวชเนกขมะ ที่ศาลาพระสถา จะ3 วัน 7 วันหรือ1 วันไปเช้าเย็นกลับ เอาถือแต่ความสะดวกของแต่ละคน ขอให้มีโอกาสได้ถือบวชเนกขมะ และมีส่วนได้ลงนามถวายพระพรชัย ให้พระองค์ท่านได้มีพรรษาการที่ยาวนาน เมื่อเราเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อเราเคารพศรัทธาเลื่อมใส ในองค์บาทเจ้าอยู่หัวของเรา เราก็มีโอกาสได้แสดงออก ด้วยกิจกรรมต่างๆสุดแท้แต่โอกาสและเวลาที่เราควรได้แสดงออก แต่ก็ย้ำบอกไว้อะไรที่เป็นไปเพื่อ ประโยชน์ของคนส่วนมาก เป็นไปเพื่อการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เป็นไปเพื่อความสุขร่วมกันของคนส่วนมาก ขอให้เราทั้งหลายได้มีโอกาสร่วมกิจกรรม ตามวาระเวลาสถานที่คณะบุคคลนั้นๆจัด ก็จะเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่ง ถือเป็นความดีที่ควรได้แสดงออก บอกว่าเรานอกจากที่จะได้เป็นเครื่องหมาย บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว เรายังเป็นโอกาสได้น้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ผู้หาคุณูปการอันที่สุดไม่ได้ ขอให้เป็นคนมีโอกาสได้แสดงออก เพราะพุทธภาษิตที่ตรัสบอกว่าเรามีเครื่องหมายแห่งความดีพร้อมหรือยัง คือกตัญญูกตเวทิตา เราได้มีบ้างหรือยัง ขณะนี้นั้นเราได้บูชา บุคคลที่ควรบูชา หรือยัง เราก็บอกว่าเรามี แล้ว แล้วเราจะเสริมเราจะเพิ่ม ให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไป ตามวาระเวลาที่ผูกไว้1 ปี มีกรณีพิเศษ ช่วง 3-6 ธันวาของทุกปี เชิญชวนสาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรม เพื่อยังตนและสังคมที่ต่อเนื่องให้ดีขึ้น ทำทุกอย่างเกิดจากเราทั้งหลาย เมื่อเราทำดี เราก็มีดี ยิ่งเรามีดีต่อดี กับการบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ กับการถวายบูชาความดี แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทั้งหลาย จึงเป็นยอดแห่งความดีงามอันประเสริฐ ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ไม่แน่นอน ชีวิตที่ไม่แน่นอน ก็จงใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท จงใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทตื่นขึ้นมาก็มาสำรวจตรวจสอบว่า เช้าวันนี้ของทุกวัน เราต้องมีอะไรเป็นเครื่องหมายแห่งความดีงามต่อกัน กิจกรรมที่เราต้องทำ เราควรได้กระทำให้เกิดให้มีขึ้น ตั้งแต่ทำวัดสวดมนต์ส่วนตน ทำวัดสวดมนต์ส่วนตัว กระนั้นก็มีโอกาสก็ร่วมทำบุญตักบาตร มีโอกาสก็รับศีลห้ารับศีลแปดถวายสังฆทานฟังธรรม เป็นแนวทางที่จะสร้างดีเสริมดี เป็นแนวทางที่จะเติมดีเพิ่มดีให้กับตนของตน ก็เราตั้งใจจะให้อะไรใคร เราต้องทำความดีเป็นเบื้องต้น เราทำความดีเป็นต้นทุน แล้วเราค่อยน้อมถวายบูชา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วเราค่อยน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งเราทั้งหลาย ตามวาระที่ถูกกำหนดไว้ ช่วงธันวาพิเศษ 3-6 ธันวาของทุกปี ฐานะเป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธิศาลาพระราชทา มูลนิธิถาวรสมาคมเทิดทูนพระรัตนตรัย ชมรมรักษาและส่งเสริมพุทธศาสนา งานโครงการเมืองสกรนั้นเนื่องมาจากพระราชดำริ ก็มีวัตถุประสงค์จงใจที่จะจัดถวาย ดังที่เคยจัดมาแต่ต้นจนบัดนี้ อย่างสม่ำเสมออยู่คงเส้นคงวา ในรอบ 47 ปี ก็ยังทำดีคงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลาย เพราะเรามีวันนี้ เพราะมีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งเราทั้งหลาย เราจึงได้มีโอกาสต่อเติมเสริมความดีซึ่งกันและกัน ด้วยแนวทางปฏิบัติของเรานั้น อยู่บ้านก็ทำได้ อยู่วัดก็ทำดี อยู่ที่ทำงานก็ทำได้ และเดินทางก็ทำดี ขอให้เรามีข้อปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียวกัน ว่าเราอยู่เพื่อส่วนรวมให้ดีขึ้น เราอยู่เพื่อเกื้อกูลต่อสังคมส่วนรวมให้ดีขึ้น เป็นวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน แนวทางที่เราทำได้กันไม่ยากอะไรเลย ซึ่งหลายๆคนก็ทำกันอยู่แล้ว ก็กระทำอยู่อย่างต่อเนื่อง หลายๆเรื่องก็ทำได้ต่างกันไป อมิสบูชา บูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ข้าวอาหารแห้ง เป็นต้น ปฏิบัติบูชา เราก็มีโอกาสตั้งสัจจะ ถือศีลห้า ถือศีลอุโบสถ หรือถือสัจจะในหัวใจ ว่าเราจะทำอะไรเป็นกรณีพิเศษ ก็บอกกับตัวเองว่าเราต้องมีเวลาพิเศษ เพื่อไต่ระดับฐานะของการเกิดของเราทุกทุกคน เราต้องเติมดีเราต้องเสริมดี เราต้องเพิ่มบุญญาบารมี ต่อเนื่องกันไว้ ชีวิตของเราจะมีชีวิตที่เป็นอยู่ที่ดีขึ้น เราใช้รถ เรายังต้องซ่อมรถ และเราต้องเติมน้ำมัน และเราต้องดูอย่างอื่นๆต่อเนื่องกันไป ชีวิตของเราต้องใช้ เราก็ใช้อย่างดูแลรักษา โดยการเติมดีเสริมดีให้กับใจของตน เราสาธุชนคนดีทั้งหลาย ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดในโลก ขอให้มีโอกาสถือปฏิบัติ เป็นกรณีพิเศษในห้วงธันวา ถือเป็นภาระแห่งเราเหล่าพุทธศาสนิกชนคนดีทั้งหลาย ควรได้มีโอกาสตั้งสัจจะอธิษฐาน ได้ปฏิบัติดีเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งเราทั้งหลาย ก็จะเป็นมหามงคลต่อการเกิดของตนของตน เพราะเราทุกคนก็ทำอยู่แล้ว แต่ก็ต้องเสริมพิเศษ แต่ก็ต้องเติมพิเศษให้บารมีเต็มง่าย เราถึงเจาะจงลงไป ช่วง 3-6 ธันวาของทุกปี เป็นภาระหน้าที่ที่ปรารภกับสาธุชนคนดีทั้งหลาย ให้มีส่วนร่วมกิจกรรมกัน ว่าโดยความผูกพัน ก็ผูกพันกันทุกทุกวัน ทำบุญตักบาตรไหว้พระรับศีล ถวายสังฆทาน และฟังอรรถฟังธรรม ก็ยังมีปฏิบัติอย่างนี้ต่อเนื่องกันมา 47 ปีก็ยังอยู่ดีเป็นสุข ชีวิตของเราที่อยู่ได้ เพราะได้ทำบุญสร้างกุศล ได้เติมดีเสริมดีให้กับตนอย่างไม่หยุดไม่หย่อน เราจงรู้ด้วยว่าการบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีอานิสงส์มากเป็นอย่างไร การบูชาดีแห่งองค์พระเจ้าอยู่หัวของเราทั้งหลาย มีอานิสงส์มากเป็นอย่างไร ขอให้สาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้ตรึกตรองพิจารณาดู เห็นควรแล้ว จงน้อมมาสู่แนวปฏิบัติ บนพื้นฐานแห่งความตั้งใจจริงและจริงใจ ว่าเราทุกคน จะทำตนให้ก่อเกิดประโยชน์สูงสุดในสังคมแห่งการเกี่ยวข้องผูกพัน เราเกี่ยวข้องผูกพันส่วนใด เราก็พยายามทำส่วนนั้นๆให้เกิดการพัฒนาดีอย่างไม่หยุดไม่หย่อน บนความจริงจังและจริงใจแห่งเราทั้งหลาย เชื่อว่าทุกคนก็ทำอยู่แล้ว แต่มาเสริมมาเติมพิเศษ ในช่วงต้นเดือนธันวาของทุกปี ทั้งนี้นั้นเจาะจงเป็นหลักคือ5 ธันวา เราสาธุชนคนดีทั้งหลาย มีโอกาสก็ทำหน้าที่แห่งความเป็นคนดีแต่แท้ ตามแนวพุทธประสงค์ ว่าทำอย่างไรเราถึงจะมีดี ทำอย่างไรเราจึงจะเสริมดี ทำอย่างไรเราจึงจะเพิ่มดี ทำอย่างไรเราจึงจะมีดีไม่หยุดไม่หย่อน บนเป้าหมายแห่งความตั้งใจของเราทุกทุกวัน ชีวิตของเรานั้น ถ้ารถก็ต้องเติมน้ำมัน ถ้าคนก็ต้องเติมดีเสริมดีกัน เราจะได้มีเวลาสร้างเสริมบารมีให้ไม่หยุดไม่หย่อน ก็ต้องฝากไว้ แต่ลักษณะคนดีนั้น จะทำดีได้ง่าย ลักษณะคนไม่ดี จะทำความชั่วได้ง่าย เรารู้ว่าอะไรเป็นเครื่องหมายแห่งความดี เราจงรู้รับผิดชอบ หนึ่งนั้นมีพื้นฐานแห่งความกตัญญู สองนั้นมีพื้นฐานแห่งคำว่ารู้จักบูชา เป็นที่สุดมีพื้นฐานแห่งคำว่าปฏิบัติ ตามพระธรรมพระวินัย ตามกฎระเบียบปฏิบัติของสังคม ตามกฎกติกาแห่งกฎหมายบ้านเมือง เป็นที่สุดเราก็ตามกฎแห่งกรรม ว่าเราทำอย่างไรเราก็ต้องได้อย่างนั้น เราทำดีเราก็ต้องได้ดี เราทำชั่วเราก็ต้องได้ชั่ว เราตั้งใจอย่างไร เราก็จะได้อย่างนั้น เราจงเชื่อมั่นในการทำบุญ สร้างกุศลกับผู้มีบุญมีกุศล เราก็จะได้บุญได้กุศลบารมีต่อเนื่องกันไว้ แน่ใจว่าทำดีกับคนที่มีดี เราจะได้ดีเร็วขึ้น นาดีข้าวปลูกดี คนปลูกคนหว่านเป็น ผลย่อมง่ายต่อการที่จะ ถอนกล้า และดำนาเป็นที่สุด เพราะเราเข้าใจว่าเราทำถูกทำต้อง ตามฤดูกาลที่มีอยู่ ฉันใด วันเดือนที่ผูกไว้ ในช่วง5 ธันวาของทุกปี ก็เชิญชวนสาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้เจาะจงดีเป็นพิเศษให้กับตน เพื่อได้จะน้อมถวายเป็นพระราชกุศล ตามเจตนาที่เราทุกคนมีกันอยู่แล้ว เราต้องบอกว่าต้องทำดีก่อน ทำดีนั้นเราก็ทำดีเสมอต้นเสมอปลาย เจาะจงลงไปลึกในช่วงเดือนธันวา ที่ศาลาพระราชทานนั้น 3-6 ธันวาของทุกปี ก็ยังรักษาไว้ซึ่งความงดงามแห่งความดีของเราทั้งหลาย เพราะ เรามีศาลาพระราชทาน ก็โดยราชบารมีพระราชทานให้พวกเรา แม้อื่นใด ที่มีโรงสีข้าวพระราชทาน ที่มีโรงงานน้ำผลไม้เสาวรส ก็ได้ราชบารมีเป็นที่ตั้ง งานที่ต่อเนื่อง เราก็ได้มีส่วนสนองงานต่างพระเนตรพระกัน เมื่อเข้าใจอย่างนี้นั้น วันสำคัญสำคัญ อันต่อเนื่องกับพระองค์ เราจงตั้งใจที่จะปฏิบัติบูชา นอกจากปฏิบัติบูชา เราก็ต้องตั้งใจอมิสบูชา ตามเวลาวาลาที่เวลาที่เรามีอยู่ วาระเวลาสถานที่ที่เราสะดวก ควรได้ประกอบกระทำกัน เพราะมีส่วนผูกพัน คำว่าต่ออายุให้กับตนเอง อายุเราก็จะยืน เมื่อวันทนังปฏิวันทนัง เมื่อเราถวายพระพรชัย เราก็จะได้บุญเต็มเม็ดเต็มหน่วย เส้นทางของการแสดงออก บอกซึ่งคำว่ากตัญญูกตเวทิตา ซึ่งเป็นยอดเครื่องหมายแห่งคนดีแท้ๆ ขอให้สาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้ตระหนักที่จะเติมที่จะเสริมพิเศษ ในช่วงธันวา โดยเฉพาะ 3-6 ธันวา ขอให้เป็นคนมีโอกาสเดินเข้าวัด บวชเนกขัมมะปฏิบัติ เราก็จะได้ทุกส่วนแห่งความดีงามร่วมกัน ฐานะบารมีเราก็จะได้ ศีลบารมีเราก็ได้ เนกขัมมะบารมีเราก็จะดี ขันติบารมีเราก็จะเกิด วิริยะบารมีเราก็จะได้ สัจจะบารมีเราก็จะถึง เรามาเติมดีเสริมดีซึ่งกันและกัน เชื่อมั่นว่าทุกคน มีส่วนแห่งความดีต่อเนื่องกันมาแต่ปางก่อน ขั้นมาชาตินี้ เราก็มาต่อติดแห่งบุญกุศล เราก็มาต่อเติมบุญกุศลต่อเนื่องกันไว้ จงมั่นใจในเรื่องบุญบารมี จงแน่ใจในความดีที่เรากระทำแล้ว มีผลต่อความเป็นอยู่ของเราทุกทุกวัน บอกกับตัวเองว่า คนมีบุญก็อยู่ได้ คนหมดบุญก็ตาย คนมีบุญก็อยู่สบาย คนหมดบุญก็ตาย แม้บุญน้อยก็ไม่ค่อยจะสะดวก ถ้าบุญมากก็จะอยู่สบาย เราจงเชื่อกฎแห่งกรรม เราจงเชื่อกฎแห่งเทวดา เราจงเชื่อกฎหมายบ้านเมือง และเราเดินตามกติการะบบปฏิบัติ ชีวิตของเราก็จะมีความเป็นอยู่ที่สะดวกและสบายดีขึ้น เพราะเป็นเส้นทางที่เราเลือกได้ เป็นที่สุดของเรา ก็ขอกันไว้ ว่าวันสำคัญสำคัญ อย่าละเลยในหน้าที่แห่งตนของตน เป็นที่สุดแล้ว 1 ถึง 10 ธันวาของทุกปี เชิญชวนสาธุชนคนดีทั้งหลาย มาเติมบุญมาเสริมกุศลให้กับตน เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และน้อมถวายเป็นราชการะแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งเราทั้งหลาย ก็จะเป็นสิ่งที่งดงามและดีงามในชาติการเกิด เชื่อว่าทุกท่านมีจิตกุศลอยู่แล้ว มีใจเป็นธรรมอยู่แล้ว จงมีจิตอธิษฐานเป็นอย่างเดียวกัน ได้มาต่อเติมเสริมบารมีแห่งตนของตน ด้วยกิจกรรมตามวาระเวลาที่ปรารภไว้ ก็จะเป็นความสุขของการเกิดเป็นอย่างยิ่ง เชื่อว่าทุกคนทำได้ดีและทำได้ง่าย จึงต้องประกาศอนุโมทนาสาธุการ ในส่วนแห่งความดีงามของทุกรูปทุกนาม ที่ได้ประกอบกระทำมาดีตลอดรอดฝั่ง ด้วยเดชของทาน ด้วยเดชของศีล ด้วยเดชของภาวนา ด้วยเดชแห่งความดีงามทุกประการ ที่เราได้ร่วมประกอบกระทำมา จึงประมวลเป็นบุญกุศล น้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งเราทั้งหลาย ให้พระองค์มีพรรษาการอันยาวนาน เป็นที่พึ่งของประสบนิกร สาธุชนคนดีทั้งหลาย จงตระหนักอย่างนี้ต่อเนื่องกันไป ก็จะเป็นบุญอย่างยิ่ง เอเตนะสัจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำจริงคำสัตย์ โสทิเตโหตุสัพพทา ขอความสุข ขอความสำเร็จ จงปรากฏกับทุกรูปทุกนาม จงทุกประการด้วยเทอญ